สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ Practical Review กับผมพัดนะครับ จากกรณีที่น้องๆถามมานะครับว่าพี่ครับ J7 Pro ปรับสุดเล่นได้กี่เฟรม วันนี้นะครับเราเอาคำตอบมาให้แล้ว จะเป็นอย่างไรเดี๋ยวไปชมกันเลย หน้าจอ ROV ที่เห็นอยู่ตอนนี้นะครับ ผมได้ทำการบันทึกหน้าจอด้วยแอปพลิเคชันตัวของเกม Launcher ด้วย ถึงแม้จะเปิดหรือจะปิดเนี่ยผมลองสังเกตดูแล้วนะครับ frame rate แทบจะไม่ต่างกันเลย ถ้าปิดเนี่ยอาจจะมากกว่าสัก หนึ่งถึงสอง เฟรมแค่นั้นเอง เริ่มต้นเกมมานะครับจะเห็นว่าตัว frame rate เนี่ยอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบ กลางๆนะฮะ ยี่สิบสอง ยี่สิบเจ็ด สามสิบ นะครับ สูงสุดเนี่ยเห็นที่ประมาณ สามสิบ ต้นๆ ก็ถือว่ามันเล่นได้ละเอียดดีนะครับ ตัวจอเนี่ยเป็น Full เอช ดี เลย เกมก็เป็น Full เอช ดี เช่นกัน แต่ว่าภาพที่บันทึกเนี่ยอาจจะเห็นว่ามันมันไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะครับ แต่ยืนยันว่าจอเป็น Full เอช ดี ตอนที่แบบเราเรากดกด skill ต่างๆตี creep เนี่ยก็อยู่ที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แต่อย่างฉากที่บู๊หนักๆนะครับ ตอนที่เอ่อฮีโร่ฝ่ายศัตรูเข้ามาเนี่ยครับ มีสัก สาม ตัว สี่ ตัวนะครับ แล้วเราก็บู๊เขาเนี่ย จะเห็นว่า frame rate บางทีจะมีตกไปที่ประมาณ ยี่สิบ ต้นๆเหมือนกัน แต่ว่าก็ยังไงก็สูงกว่า ยี่สิบ ครับ ส่วนถ้าเกิดกลับมาที่น้ำพุแล้วนะครับ ก็เห็นว่านิ่งๆแบบนี้อยู่ที่ประมาณ สามสิบ เฟรม ก็ถือว่าได้คำตอบมาแล้วเนาะ เพราะว่า frame rate ระดับนี้นะครับ ก็ถือว่าเล่นได้ลื่นพอสมควรนะครับ อยากได้ลื่นกว่านี้ก็ลองปิดเอฟเฟกต์ดู อย่างไรวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ